กำลังเข้าโค้งมาแล้วนะครับ ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับกำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้เข้าทางตรงแล้วนะครับ จะผ่านบริเวณเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ 4120 นะครับ Alsthom 4120 นะครับทำขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ตรังกรุงเทพนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วน ที่ 84